หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับมาจบโปรเจกต์เจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Tokyo Marui Glock 26 นั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างที่บอกไปอีก2ชิ้นนะครับแล้วก็จะปิดโครงการนี้แล้วครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนอะไรและเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ2ชิ้นสุดท้ายผมจะเปลี่ยนสำหรับเจ้า Marui Glock 26 ตัวนี้นะครับก่อนจะปิดโปรเจกต์แล้วก็เข้าตู้แล้วนะครับก็คือนี่นะครับ เป็นไกนะครับไกแต่งนะครับแล้วก็เป็นคันค้างสไลด์แต่งนะครับแบบเหลี่ยมเพชรนะครับก็คือจริงๆตัวนี้ผมกะตั้งใจใส่ ไกทรง Silent Arm นะครับแต่ทีนี้ไม่มีของนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่นะมองอีกทรงนึงก็คือทรงของ Agency Arm นะครับทีนี้ก็ เห็นที่ RK Rookie นะครับมีตัวนี้นะครับแต่มันเป็นของ 5KU นะผมก็เลยยังสองจิตสองใจอยู่นะครับเพราะยังอยากได้งานของไอ้gunmodifiled ของจะเนียนกว่านะครับแต่ทีนี้มันยังไม่มีสักทีนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเอามาก็ได้ลองดูแต่พอได้มานะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับก็ถือว่างานดีนะครับตัวนี้เป็นของ 5KU นะของจีนนะครับเป็นงาน CNC เหมือนกัน Alu CNC เหมือนกันอย่างนี้มีไกแล้วก็มีตัวหกเหลี่ยมสำหรับไขน็อตยึดสะพานไกแค่นั้นเองนะครับก็คือจะให้มาแค่นี้นะไม่เหมือนของgunmodifiled จะให้มาหลายชิ้นนะครับแล้วก็มีลิ้นมาให้นี่จะมีลิ้นมาเลยนะตัวนี้ผมจะเป็นคอนเซปต์ก็คือจะเลือกสีดำนะครับแล้วก็ลิ้นแดงพอดีเลยอยากได้ลิ้นแดงพอดีนะครับแบบนี้นะครับเขาจะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่อย่างเดียวนะครับตัวนี้ผมได้ลองทดสอบลองติดตั้งดูแล้วแหละครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องตะไบนะครับไม่เหมือนตัว RMUA นะ RMUA ตัวนั้นไปใส่ไอตัวที่ผมเปลี่ยนไปเป็น Agency Arm เหมือนกันสีแดงอ่ะอันนั้นต้องแต่งต้องตะไบนะนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับใส่ได้เลยนะก็มีอยู่แค่นี้นะครับแล้วต่อไปอีกชิ้นนึงก็คือคันค้างสไลด์เหลี่ยมเพชรนั่นเองนะครับก็เป็นแบบแต่งนะตัวนี้มันเป็น Glock 26ครับมันสามารถใส่ของ pattern 19 17 18 ได้นะครับตัวนี้เป็นของgunmodifiled นะครับนี่อย่างนี้ครับเขาจะให้มาแบบนี้นะสีดำเหมือนกันที่ผมเลือกอันนี้เขาจะให้มาอย่างนี้มีสปริงคุมตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็น steel นะครับก็โอเคนะตัวนี้ผมก็ลองใส่แล้วนะครับก็มี จุดหนึ่งต้องแก้ไขคือ รูช่องที่ร้อยกับแกนมันนะครับต้อง ตะไบคว้านิดนึงแต่นิดเดียวพอนะครับทดสอบกับตัวแกนมันนะให้มันพอดีครับอย่าให้มันหลวมมากให้มันพอดีนะครับเพราะอันเดิมมันจะเข้าไม่ได้นะมันจะติดนะครับเพราะว่ามันเล็กกว่าเนาะนี่เดี๋ยวเราดำเนินการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะถอดแยกก่อนครับสำหรับเจ้า Marui Glock 26 นะครับเวลา จะใส่ไก หรือคันค้างสไลด์เราจะต้องถอดชุดโครงที่อยู่ของไกออกมาให้หมดเลยนะครับถอดชุดยิงด้วยนะครับเพราะมันติดเชื่อมกันนะครับถอดมาเพราะว่าทุกอย่างมันถูกล็อกอยู่ในโครงนะครับเดี๋ยว แยกชุดโครงที่อยู่ของไกกับสะพานไกมาแล้วนะครับ สำหรับเจ้า Glock 26 marui ตัวนี้นะครับเขาจะร้อยด้วยแกนกลวงตัวนี้นะครับอยู่ข้างในในโครงนี้นะครับไอ้แกนตัวยาวนี่มันล็อก โครงนี่กับตัวเฟรมเท่านั้นนะครับไม่เหมือนตัว19หรือ17นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาถอด แกนตัวนี้เนื่องจากมันเป็นแกนกลวงเห็นไหมครับเราต้องหาเหล็กส่งที่มันมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย เพื่อนๆหา เหล็กส่งแบบนี้มีขายใน Lazada เอามาใช้ดูนะครับมันมีหลายขนาดนะครับเหมาะสำหรับเอามาตอกพินตอกสลักพวกนี้แล้วก็ใช้กับอาวุธปืนก็ได้นะครับใช้กับบีบีกันก็ได้นะครับเนื่องจากเนี่ยเป็นแกนอย่างนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนใช้พวกเหล็กส่งที่มันขนาด ไม่ได้หรือใช้อย่างอื่นที่ไม่ได้เป็นเหล็กส่งแบบนี้มันจะทำให้แกนเสียนะครับเราใช้อย่างเงี้ยมันจะพอดีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขนาดนี้พอดีเลยเห็นไหมครับนี่ ปุ๊บแล้วเราก็ดันตัวแกนนี่ออกมานะครับแล้วตัวไกกับคันค้างสไลด์จะหลุดออกมานะครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับของเดิมก็เหมือนทั่วไปนะครับนี่แล้วก็ ไกมันนะครับเราจะใช้สะพานไกตัวเดิมนะครับเราใช้เหล็กส่งตัวเล็กอย่างนี้นะครับนี่ ตอก ตัวบนออกนะครับนี่ตอกจากด้านไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นสลักธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นจีบอะไม่ได้เป็นหัวจีบสามารถดันออกมาได้เลยนะครับนี่ เนี่ยโอเคแล้วก็สะพานไกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสะพานไกตัวนี้ ไปใส่กับ ไกตัวใหม่ได้เลยนะครับนี่มันเป็นงานอลู CNC เหมือนกันนะครับแข็งแรงเหมือนกัน แต่ราคาจะ ประหยัดกว่าถูกกว่าผมว่างานก็ดูโอเคนะแต่ไม่รู้ว่าความทนทานของสียังไงเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับทีนี้วิธีใส่ก็คือเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ครับเอาตัวเนี้ยใส่ไปวางไปเหมือนเดิมนะครับแล้วเขาจะมีตัวเป็นน็อตตัวหนอนตัวนี้มาให้นะครับพร้อมกับประแจตัวเล็กนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ร้อยเข้าไปกับแกนตัวนี้นะครับตัวนี้จะมี หมุดตั้งไกตรงนี้นะครับเราคลายให้มัน ออกไปด้านหน้าคือให้มันฟรีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับว่าจะระยะไกลแค่ไหนนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับก็สะพานไกออกมาเป็นแบบนี้นะครับข้างนี้มันจะมี รูฝั่งนี้แล้วก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับจะได้สวยงามนะก็มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ ใส่ไปในตัวโครงตัวนี้นะครับโดยการเอาแกนนี่ร้อยไปก่อนนะครับร้อยจากฝั่งนี้นะคือแกนตัวนี้มันจะมีทางคับกับทางหลวมครับถ้านี้ละคับอย่าฝืนใส่นะครับเอาทางหลวมใส่นะครับมันจะลงไปได้พอดีนะครับตามแพทเทิร์นของมันนะเราก็เอาไกนี่นะครับวางลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาแกนนี่ร้อยเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งให้แกนมันโผล่พ้นไกนะเอา ตัวคันค้างเนี่ย เสียบไปตรงนี้ครับเสียบไปด้านบนตรงนี้นะครับนี่ปึ้งมันจะมีช่องตรงนี้พอดีนะครับเวลาเสียบเนี่ยวางสปริงแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยแบบนี้ครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเกี่ยวอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เสียบเข้าไปตรงนี้ที่ผมบอกช่องเนี้ยช่องว่างตรงนี้ระหว่างไกกับไอ้โครงเนี่ยแล้วก็ดันสลักนี่มาให้ร้อยกับตัวนี้นะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับร้อยแกนเรียบร้อยนะครับทุกอย่างมันจะขัดกันอย่างนี้นะครับสปริงตัวนี้มันจะขัดเนี่ยครับ มันจะมีตรงด้านนี้มันจะขัดกับไอ้ตัวนี้นะครับส่วนด้านนี้มันก็จะขัดกับตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วว่าเอาอย่างเงี้ยมันจะเด้งอย่างเงี้ยครับคุมสปริงอย่างนี้นะ ส่วนตัว ไกกับสะพานไกก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราเอาสปริงคุมสะพานไกตัวนี้ แขวนไก่ตัวนี้ให้เหมือนเดิมนะครับโดยการเอา นี่ง่ายๆก็คือเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยครับนี่ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ท่านี้เลยนะครับนี่ ง่ายๆเลยครับไอ้ตัวนี้มันจะชิดกับขอบโครงพอดีนะครับก็คือแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาชุดนี้ ประกอบเข้าไปในโครงนะครับใส่สลักร้อยตัวนี้1ตัวใส่น็อต4แฉก1ตัวนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับก็จะออกมาในท่านี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยตั้งตัว หมุดตัวนี้นะครับนี่ ตรวจสอบให้เรียบร้อยให้มันสวยงามนะครับแล้วก็ใส่ตัว ล็อกสไลด์นะครับ เอาเหมือนเดิมนะครับ slope ไปข้างหน้าแล้วก็ตัวสอนอยู่ข้างหลังนะครับดันเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ หาอะไรดันกดสปริงแผ่นตัวนี้นะครับแล้วก็ดันไอตัวคันล็อกท่อเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับมันให้มันลงร่องนะครับมันก็จะล็อกอย่างนี้เรียบร้อยนะครับต่อไปเราใส่ตัวชุดหลังนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับ นี่ ระวังสปริงตัวนี้นะครับตัว cut off นะตัวตัดวาล์วนะครับ ให้มันกดลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จัดการเอา ตรงบริเวณนี้เข้าอยู่ตรงนี้นะครับด้วยการเหนี่ยวไกไปข้างหลังก่อนนะครับ มันจะใส่ได้นะครับปึ้งอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ดันลงไปในนี้ในชุดนี้นะครับเสร็จแล้วร้อย พินตัวนี้แล้วก็ใส่น็อตซีแฉกตรงนี้นะครับ ใส่ชุดสะพานไกลกับชุดยิงด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วผมทำการตั้งระยะไกลเรียบร้อยนะครับคือผมจะบอกแบบนี้นะครับไอตัวน็อตตัวนี้ให้ใช้ประแจเบอร์ขนาดนี้ผมไม่แน่ใจเบอร์อะไรนะ พอดีมีอยู่มาลองนะครับก็ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับหมุนให้มันสุดก่อนนะ แล้วเพื่อน ค่อยๆหมุน ให้น็อตมันขึ้นมาแต่อย่าขึ้นมากถ้าขึ้นมากมันจะล็อกไม่อยู่ไอตัวนี้มันจะไม่สามารถล็อกได้แบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะเกินนะครับทีนี้พอเพื่อนตั้งอ่ะระยะที่เพื่อนพอใจคือผมอ่ะอยากให้ ลิ้นไกมัน safe ด้วยคือมันไม่ถ้าเกิดไม่โดนก็ไม่สามารถเหนียวได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดผมตั้งให้มันแบบให้มันเป็นแบบเนี้ย มันจะมีเหมือน2จังหวะยังไงไม่รู้ว่าเวลาเหนียวผมไม่ชอบนะคือผมไม่ความรู้สึกผมไม่ชอบผมเลยให้มันออกมาหน่อยแล้วก็ให้ลิ้นมันใช้ได้ด้วยก็คือดันด้วยนะครับ ก็คือคลายออกมาเนี่ยประมาณนึงอะครับเนี่ยเกือบสุดนะครับเพื่อนก็ลองทดสอบเพื่อนดูแล้วก็ เลือกระยะที่เพื่อนพอใจนะครับแต่อย่า ดึงขึ้นมามากไม่งั้นมันจะล็อกนี่ไม่อยู่แล้วมันจะใช้งานไม่ได้นะครับก็ค่อยปรับตั้งระยะที่พอใจเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อน ได้ปรับได้ทำต่อหน้างานของเพื่อนเองเพื่อนจะเข้าใจนะครับจะรู้ว่าควรจะแค่ไหนผมเอาแค่นี้ครับกำลังดีเนี่ย เนี่ย แล้วมันจะจังหวะมันจะพอดีได้ครับไม่มากไปไม่น้อยไปแบบผมชอบอย่างนี้นะครับและนี่ก็สไลด์เหลี่ยมเพชรปลดสไลด์เหลี่ยมเพชรเป็นแบบนี้ก็สวยๆงามๆนะครับทำงานได้ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวผมประกอบสไลด์เลยเดี๋ยวลองทดสอบกันดูอีกทีนะครับ ประกอบตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับก็สวยงามนะครับเป็นแบบนี้ครับทรง Agency Arm สีดำลิ้นแดงนะครับปลดสไลด์เหลี่ยมเพชรแบบแต่งนะครับก็โอเคสวยงามนะครับใช้ได้นะผมชอบนะการทำงานก็ใช้ได้อย่างที่ผมความรู้สึกผมชอบนะครับก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะ ตั้งตามความรู้สึกตัวเองครับและอีกเรื่องนึงคือหลังจากที่เราเปลี่ยนไกนี้ safe มันจะใช้ไม่ได้นะครับ safe ใต้เนี่ยครับเพราะว่าไอ้ไกตัวเนี้ยอย่างที่เพื่อนเห็นนะมันจะไม่มีตัวนี้มาล็อกแบบว่าพอเราขึ้น safe เนี่ยพอเราใส่ safe เนี้ยมันจะลงไป มันจะถอยไปใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันจะถูกกันโดยตัวนี้ทำให้ เหนียวไม่ได้ตามแบบของมารุอินะครับแต่ทีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น safe ตัวเป็นไกตัวเนี้ย ทำให้ มันไม่ถึงเพราะไม่มีไอ้ขอบแบบนี้นะครับเท่ากับว่ามันจะ safe ตัวนี้ไม่ได้แต่ผมว่าไม่ค่อยมีใคร safe กันหรอกตัวนี้บางทีเขายังถอดเปลี่ยนเป็นแบบแผ่น ที่มี serial number ธรรมดาไม่ใช่ safe กัน ดีมากกว่านะผมว่านะอันนี้เราก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับก็มันจะ safe ที่ไกอยู่แล้วนะครับเป็นลิ้นอย่างนี้นะ โอเค ลื่นนะครับใช้งานได้นี่คันค้างสไลด์ก็ลื่นนะครับขึ้นปกตินะครับล็อกได้ โอเคลองทดสอบยิงแห้งดูนะครับใส่แม็ก ไม่มีลูกนะครับนี่ปึ้ง ขึ้นสไลด์ค้างปกตินะครับปลดสไลด์ออกมาเหนี่ยวไกดูว่าผมกดนี่ไว้ก่อนนะนี่ แล้วก็ดูผมเหนี่ยวไกนะครับนี่ ไม่มีลูกนะ เห็นไหมครับ ตอบสนองไวขึ้นนะครับแล้วก็ลิ้นใช้ได้ปกตินะครับ safe ได้ปกตินะอันนี้เป็นระยะที่ผมพอใจเลยนะครับแต่ของเพื่อนก็ดูของตัวเองดูนะครับโอเคแล้วก็นี่ ขึ้น คันค้างสไลด์เวลาลูกหมดได้ปกตินะครับ แล้วก็มันก็สวยงามขึ้นแล้วก็ทำให้ปลดง่ายขึ้น แต่แนะนำอย่าปลดแบบนี้นะครับ ให้ดึงสไลด์ถอยหลังให้มันตกลงมานะครับ เพื่อถนอมสไลด์เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เริ่มถลอกแล้ว ขนาด CNC อลูมิเนียมทำสีดีๆนะ เนี่ยเริ่มถลอกเป็นขาวๆแล้วเดี๋ยวก็เอาน้ำยาลมดำแต้มก็โอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์เจ้า Tokyo Marui Glock 26 ตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่ผมทำไปก็คือเปลี่ยนสไลด์แต่งทั้งชุดนะครับ จิ้มเฟรมหรือ stripping frame เองนะครับ เปลี่ยนไกแต่งนะครับ คันค้างสไลด์เหลี่ยมเพชร ล็อกสไลด์แต่ง แล้วก็ตัวปุ่มปลดแม็กยาว ในส่วนของ magazine ก็เปลี่ยนแค่บวก2ให้สวยงามขึ้น ให้จับกระชับมือจับถนัดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแกน guide rod เป็นเหล็ก steel นะครับ อีกอย่างที่อยากจะเปลี่ยนก็คือสปริง guide rod เดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมไงดูอีกทีละกัน แต่เบื้องต้นนี้ โปรเจกต์นี้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวตั้งโชว์สวยๆนะครับ การทดสอบผมก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เหมือนตอนแรกที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ ก็แม่นยำยิงสนุกยิงดี แต่จะกระชับและแรงขึ้น blowback แรงขึ้นยิงสนุกขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวผมชอบนะ สวยงาม โอเคเลยนะครับ มาแนะนำมาคุยแชร์กับเพื่อนๆนะเผื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็มาแนะนำต่อเผื่อใครอยากจะทำอะไรแบบนี้ ก็มีแนวคิดมีข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะอยู่กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ